จะเอ๋จะอุ้ย อับดุลอยู่ในอาคาร หลังเก่าในสวนสัตว์ดุสิตเลยนะจ๊ะเนี่ย เป็นอาคารที่เป็นโครงสร้างไม้งานตกแต่งทุกอย่างเป็นไม้หมดเลยนี่เป็นไม้จริงเลยนะจ๊ะเนี่ย โอ้ว้าว คุณภาพยังดีอยู่มากทีเดียวอ่ะ โอ้สวยงามมาก อับดุลมีเรื่องไม้มาแนะนำจ้ะ เคยมีคนถามอับดุลว่าอับดุลวงกบไม้เนี่ยใช้ไม้อะไรดี อับดุลขอตอบอย่างนี้เลยนะจ๊ะว่าใช้ไม้เนื้อแข็งจ้ะไม้เต็งไม้มะค่า ไม้ตะเคียนทองนี่ไม้พวกนี้ใช้ทำวงกบได้นะจ๊ะมาทำขนาดสองคูณสี่นิ้วหรือสองคูณห้านิ้วหรือใหญ่กว่านั้นตามแต่ขนาดบานประตู เป็นไม้ที่ดีทีเดียวแต่มีไม้อย่างหนึ่งที่อับดุล ไม่แนะนำให้ทำเอามาทำวงกบนี่อับดุลไม่แนะนำเลยนั่นคือไม้เต็งมาเลจ้ะ ทำไมน่ะเหรอจ๊ะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ภาคใต้เราเนี่ย มันเป็นพื้นที่ชื้นมีฝนอยู่ตลอดเวลามันทำให้ไม้มันนิ่มแล้วก็กลวง อัตราการเกิดการบิดงอโก่งโอ้ยเกิดได้เยอะมากทีเดียวจ้ะ แต่ว่าถ้าเอาไปทำการอบอย่างถูกวิธีแล้วเนี่ยอับดุลก็แนะนำนะจ๊ะใช้ได้เหมือนกัน แต่ต้องอบให้ถูกวิธีนะจ๊ะ ส่วนไม้เต็งไม้มะค่าไม้ตะเคียนทองนี่ใช้ได้เลยจ้ะอบมาเรียบร้อยเหมือนกันโอเค ขอบคุณมากนะจ๊ะอับดุล เที่ยวชมงานสถาปัตยกรรมสวยๆก่อนเลยจ้ะ